เขมรอดอยากจนต้องขโมยน้ำมัน เหตุรถไฟตกราง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ได้มีรถไฟซึ่งขนน้ำมันมาตกราง ทำให้น้ำมันรั่วไหลออกมาที่จังหวัดพระตะบองในกัมพูชา และทำชาวบ้านในกัมพูชาที่เห็นแบบนี้แล้ว รีบพากันนำสิ่งของหรือภาชนะ เพื่อที่จะนำมาใส่น้ำมัน เก็บไปไว้ใช้ พวกเขาอดอยากจนต้องขโมยเอาน้ำมัน เพื่อไปไว้ใช้เอง ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้หรือระเบิด โดยที่ผู้นำของเขมรนะคะ ใช้ชีวิตติดหรู กินอยู่อย่างสบาย โดยที่ปล่อยให้พลเรือนอดอดอยากอยาก แถมยังปากดีอีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นและมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ก็บอกว่าพวกเขาไม่กลัวเกิดอันตรายกันเลยหรือ ความเห็นถัดมาค่ะบอกว่าพวกเขาอดอยากจนต้องพากันมาเอาน้ำมัน โดยที่เสี่ยงต่อชีวิตขนาดนี้เลยหรอ ความเห็นต่อมานะคะก็ได้บอกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่สกัดไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้ หรือว่าพอรถไฟตกรางปุ๊บ พากันเห็นก็รีบนำภาชนะมารองรับ เอาเลยทันทีแบบนี้หรอ บางคนนะคะก็ได้บอกว่ามันล้นทะลักขนาดนี้ ใครจะอดใจไหวล่ะครับเนี่ย บางคนค่ะก็บอกว่าอันตรายแค่ไหนก็ช่าง ใช้ประโยชน์ให้คุ้ม ไหนๆก็พลิกคว่ำแล้วเสียดาย บางคนก็บอกว่า พวกเขาก็คงกลัวบ้างแหละ แต่ทำไงได้ มันต้องใช้ในชีวิตประจำวัน บางคนค่ะก็บอกว่า ก็ผู้นำอวดเก่ง อวดฉลาด จนทำให้ประชาชนได้อยู่กินแบบอดๆอยากๆ ส่วนตัวเองกินหรูอยู่สบาย บางก็ว่าถ้าเป็นขนาดนี้พวกเขาคงอดอยากมาก จนไม่กลัวว่าตัวเองจะได้รับอันตรายหรือเปล่า บางคนนะคะก็ได้บอกว่าต่างคนต่างขโมยไปใช้ ประเทศเขมรเป็นประเทศป่าเถื่อนจริงๆ บางคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าพระตะบองเคยเป็นจังหวัดหนึ่งของไทย ฝรั่งเศสเอาไปยกให้เขมร บางคนก็ว่าน่าคิดว่าขบวนรถไฟที่ขนน้ำมันนี้มาจากไหน ใครเป็นคนส่งให้ครับ ความเห็นต่อมาค่ะบอกว่า เมืองคนบาปมันก็เป็นเช่นนี้ละ คนไทยบางผู้คน บางคนที่มีความโลภความหลงในยศในลาภก็ระวังให้ดี วันหนึ่งกรรมมันจะมาถึง บางคนนะคะก็ได้บอกว่า มันจะเอาไว้เติมรถทหารมาลุยกับไทยรอบสอง เวรกรรมของมันจริงๆ บางคนนะคะก็บอกว่า คนมันคิดไม่ดีกับไทย ก็ขอให้แพ้ภัยตัวเอง โดยบางคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่า คนเขมรทำได้ไม่ผิดกฎหมายของเขา แต่ถ้าในไทยแบบนี้ถือว่าลักทรัพย์ กฎหมายต่างกัน เป็นการปลูกฝังให้เป็นนักฉวยโอกาสจนเป็นสันดาน และความเห็นนี้นะคะก็ได้ติดตลกนิดนึงนะคะ ก็บอกว่า มาลี รถไฟบรรทุกน้ำมันตกราง มาลีจะโกหกเรื่องอะไรอีกน้อ ไทยทำให้รถไฟตกรางหรือเปล่า บางคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่า เอาน้ำมันมาจากไหน นั่นน่ะสิ อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวมันก็โทษไทยอีก บางคนนะคะก็บอกว่า ความอดอยากทำให้ต้องดิ้นรน ไม่กลัวตาย คอมเมนต์ถัดมานะคะก็ได้บอกว่า อันตรายมาก ถ้าเกิดประกายไฟ ไม่อยากจะคิดเลย บางคนค่ะก็บอกว่า ดีใจด้วยนะเขมร ชาวบ้านเขมรมีรอยยิ้มแล้ว น่าสนุกจังเลยนะ บางคนนะคะก็บอกว่า น้ำมันหลายเนาะ ต่อมาค่ะก็ได้บอกว่า นี่ถ้าเกิดมีใครสูบบุหรี่หรือติดไฟขึ้นมา เป็นข่าวดังไปทั่วโลกแน่ อันตราย เขมรขาดความรู้ถึงภัยอันตราย ถือว่ายังโชคดีนะเนี่ย บางคนก็ว่า แรงงานกลับจากไทยได้งานทำ ไม่ตกงาน พากันตักน้ำมันจากอุบัติเหตุรถไฟขนน้ำมันตกราง โชคดีของชาวบ้าน หรือนายฮุนเซนในครั้งนี้ ความเห็นต่อมานะคะก็ได้บอกว่า เป็นกรรมเขมร พวกขี้โกง ก็เป็นแบบนี้แหละ ความเห็นถัดมาค่ะบอกว่า ใครขายให้มัน อย่าบอกนะว่านายทุนจากไทย รอบที่แล้วไปทางเรือ รอบนี้มาทางรถไฟ หลายโบกี้เลย ใครนะ เนรคุณประเทศไทย ครอบครัวจะชิบหายแน่ สนับสนุนศัตรูแบบนี้ ต่อมาค่ะก็บอกว่า ตรวจสอบด้วยนะน้ำมันมาจากไหน แสดงว่าดูแลรางรถไฟไม่ดี ไม่ได้มาตรฐานครับ ทำให้รถไฟถึงกับต้องตกราง บางคนก็ว่า บ่ย้านระเบิดไฟไหม้ละบ่ ต่อมาค่ะก็บอกว่า เวรกรรมของประเทศที่โดนคำสาป ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ บางคนก็ว่าประเทศเขมรกฎหมายเขาไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์ ส่วนมากเป็นคำสั่งโดยมีผู้นำและผู้มีอำนาจ เขาก็เลยค่อนข้างเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน โดยคอมเมนต์นี้นะคะก็มาในแนวภาษาอีสานนะคะ ก็ได้บอกว่า ประเมินความสามารถเจ้าของสูงโพดเนาะ รถไฟฮ้างๆ ขนน้ำมันมูลค่าขนาดนั้น แล้วความปลอดภัยก็บ่มี ซ่อมก็บ่เป็น อะไหล่ก็บ่มี เดี๋ยวก็เรียกร้องมนุษยธรรมกับไทยอีกเด้บาดนี้ นี่ละเนาะ เขมรบ่จักส่องกระจกเบิ่งเงาโตเจ้าของ คิดแต่ว่าโตเก่ง ยามพลาดมากะโทษผู้อื่น เฮ้ย งึดหลาย ความเห็นต่อมาค่ะ ได้บอกว่า ถ้ารถไฟขบวนนี้ไม่ได้ส่งที่กัมพูชา คิดได้เลยว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันเป็นการปล้น ต่อมาค่ะบอกว่า อย่าบอกนะว่าขนมาจากไทย ต่อมาบอกว่า มาลีอยู่ไหน มาแถลงหน่อย น้ำมันมาจากไหน มาลี ตื่น ตื่น ความเห็นถัดมาค่ะ ก็ได้บอกว่า ถ้ามันระเบิดขึ้นมา ตุยหมดเลยนะ ถ้าใครจุดบุหรี่นี่บึ้มเลยนะ ฮุนเซนใจดี เอาน้ำมันมาแจกประชาชน เยี่ยมมากๆ ความเห็นถัดมาค่ะบอกว่า พฤติกรรมของคนประเทศนี้ไม่มีมารยาททางสังคมจริงๆ ความเห็นถัดมาบอกว่า ถ้ามีประกายไฟเมื่อไหร่ ย่างหมูนะเขมร อันตรายมาก ความเห็นถัดมาค่ะ ก็ได้บอกว่า เดี๋ยวเขมรมันก็บอกว่าไทยเข้าไปทำ งัดรางรถไฟจึงทำรถไฟตกราง เชื่อเถอะ บางคนก็ว่า ถ้าเกิดที่ประเทศไทยไม่มีคนไทยเข้าไปใกล้ มีแต่ตำรวจวางเทปสีแดง ห้ามคนเข้าตั้งแต่ปากซอย ต่างกันกับเขมรมาก ความเห็นถัดมาค่ะ ก็ได้บอกว่า เขมรช่วยเหลือชาวบ้านด้วยการแจกจ่ายน้ำมันฟรี ขนมาทางรถไฟแล้วเทลงถนน ทุกคนมีสิทธิ์เอาขันมาตักได้เท่าไหร่ เอาไปอย่างทั่วถึง งานนี้รัฐบาลแจกฟรี คอมเมนต์ถัดมานะคะ ก็บอกว่า ถ้าเกิดประกายไฟไม่ต่างจาก F-16 บินไปวางไข่ให้คนเขมร เขาไม่มีสำนึกความรับผิดชอบอะไรเลย มันเสี่ยงมากๆ ที่จะเกิดอุบัติเหตุ ความเห็นถัดมาค่ะ ก็ได้บอกว่า เขมรมึน เอาชีวิตไปเสี่ยง หากเกิดระเบิดเพลิงไหม้ หนีไม่ทัน ตุยแน่ๆ อย่าเห็นแก่ได้สิ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีเรื่องมาเล่าเพียงเท่านี้ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ